สวัสดีครับ คันนี้มาพบกับ Triumph Bonneville T หนึ่งร้อยยี่สิบ Black นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันสิบหก ตอนนี้วิ่งมาแล้ว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลนะครับ รถสภาพสวย ใสๆเลยนะครับคันนี้ ลองฟังเสียงดูนะครับ ขออนุญาตวางโทรศัพท์นิดนึง รถสวยจากร้าน เค พี Pro Superbike ครับ